พบกับพี่สนธิลิ้มทองกุล
พี่น้องครับ วันนี้จะพูดสั้นๆ เพราะว่า สั้นๆพี่น้อง วันนี้จะมาให้สัญญาประชาคมกับพ่อแม่พี่น้อง ผมจะให้สัญญาประชาคมว่าจากนี้ไป ผมจะไม่พูดถึงใครเลย ผมจะไม่พูดถึงเจิมศักดิ์ปิ่นทอง ผมจะไม่พูดถึงอัญชลีไพรีรักษ์ ผมจะไม่พูดถึงติ้งต่าง ผมจะไม่พูดถึงชัยวัฒน์สุรวิชัย และผมจะไม่พูดถึง สมศักดิ์โกไสยสุข ทำไมผมจะไม่พูดถึง เพราะว่า วันนี้ผมมายืนที่นี่ มาอยู่กับพี่น้อง ผมจะเดินหน้า ทำงานปฏิรูปการเมืองต่อสู้เพื่อช่วงชิงดินแดนไทยกลับคืนมา เรื่องอื่นมันเป็นเรื่อง ไม่มีราคา อีกประการหนึ่ง ถ้าใครพาดพิงถึงผม ผมก็นิ่งเฉย เพราะผมมีมือพิฆาตที่ชื่อ อมรอมรรัตนานนท์ แล้วผมมีเพชฌฆาตใส่แว่นตาที่ชื่อชัดเตาเผา ตลอดผมมียมบาลที่ชื่อพันคีมูล อาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาผมต้องกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผมพูดคำหยาบมากไปหน่อย ผมพูดคำผวน และผมประดิษฐ์ประดอยคำพูดใหม่ๆขึ้นมา จากนี้ไป เราจะเดินหน้าโหวตโนลูกเดียว เราจะเดินหน้าทวงแผ่นดินคืนลูกเดียว คนอื่นเป็นคนที่ไม่มีราคาทั้งสิ้นใช่ไม่ใช่พี่น้อง พี่น้องจำผมพูดกับพี่น้องได้หรือเปล่า ผมพูดกับพี่น้องมาหลายครั้ง ต่างกรรมต่างวาระ ไม่ใช่เพิ่งพูดบนเวทีนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันก็พูด ตอนที่ชุมนุมครั้งแรกที่มัฆวานก็พูด ผมพูดว่ายังไง ผมบอกว่าในการต่อสู้เพื่อส่วนรวมนั้น เมื่อใดก็ตาม ที่ผลมันกำลังจะเริ่มจะออกมา แล้วพิสูจน์เริ่มพิสูจน์ได้ว่าเราเดินมาถูกทางแล้วเราไม่ผิด เมื่อนั้นเราจะเผชิญแต่มารมาผจญตลอดเวลาพี่น้อง มารมาผจญนี่มีหลายรูปหลายแบบ มาแบบเปิดเผย มาแบบอีแอบ หรือ มาแบบอัปลักษณ์ เลวทรามต่ำช้า หลายหลายอย่าง กระบวนการปล่อยข่าว พี่น้องจำได้ใช่ไหมว่าเมื่อใดก็ตามมีข่าวเกี่ยวกับผม ผมวิเคราะห์แล้วว่าทำไมถึงมีออกมาแล้วทำไมถึงออกมาในช่วงนี้ ก็เพราะว่าขบวนการของพี่น้องกำลังเคลื่อนตัวไป และไม่มีอะไรขวางได้ มันก็เลยต้องเริ่ม เอาข่าวที่ใส่ร้ายออกทันที <coughs> ทำไมไม่ออกก่อน ทำไมแรกๆที่เรามาชุมนุมที่นี่พี่น้องจำได้หรือเปล่า ทำไมไม่มีข่าว ว่าพันคีมูล มีคนเอาเงินให้ไปซื้อคอนโดซื้อรถคันใหม่ สนธิไปพบคนโน้นคนนี้ ก็เพราะว่าเขามองว่าพวกเรามีอยู่ไม่กี่คน ไม่มีความหมายใช่ไม่ใช่พี่น้อง แต่เขาลืมคนอีกไม่รู้กี่ล้านคน พ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่หน้าจอทีวี มันเป็นไปได้ยังไงพี่น้อง แค่ร้อยวันเท่านั้นเอง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ลงนรกไปทั้งตัวเรียบร้อยแล้ว มันเป็นไปได้ยังไงพี่น้อง แต่ถ้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงนรก ทำไมเขาต้องลงนรก เพราะเขาเดินลงนรกด้วยตัวเขาเองใช่ไหมใช่พี่น้อง เขามีทางเลือกให้ขึ้นสวรรค์แต่เขาไม่ไปพี่น้อง ใช่ไม่ใช่พี่น้อง เมื่อเขาตัดสินใจเลือกทางเดินลงนรก เขาจะมาบ่นทำไม ใช่ไหมพี่น้อง การกระทำของเขา วันแรกที่เขามาเป็นนายก เป็นวันที่เราให้โอกาสเขา เขาเป็นต่อมาอีกสามสี่ห้าหกเดือนเราก็ยังให้โอกาสเขา ทั้งทั้งที่เราก็ไม่เข้าใจ ทำไมเขาปล่อยให้สุเทพเทือกสุบรรณ มาใช้อำนาจรัฐมารังแกเราเรื่องคดีความอย่างไม่เป็นธรรมทั้งสิ้น เราให้โอกาสเขา ถ้าพูดถึงคนที่อหิงสารักสันติ แล้วก็ต่อสู้กันด้วยสติก็คือพวกเรา วันที่เราเริ่มตัดเขาและไม่ให้โอกาสเขา วันไหน คือวันที่เขากำลังจะขายแผ่นดินใช่ไหมใช่พี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเห็นได้ชัด ว่าถึงแม้พวกเราเจ็บ แกล้งพวกเรายังไง พวกเรายังกัดฟันกลืนเลือดเพราะพวกเราคือเสือที่ไม่ร้องไม่ใช่เหมือนหมาบางตัว ที่พอโดนคนรังแกสมัยทักษิณก็ร้องเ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 อง เพราะฉะนั้นแล้วจิตใจพี่น้องพันธมิตรเป็นจิตใจที่ประเสริฐ หาไม่ได้อีกแล้ว โดนคดีต่างๆก็ยังเฉยไม่เป็นไร หวังว่าคงจะทำให้ชาติบ้านเมืองดี แต่พอลายเริ่มออกในเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม หลังจากที่ไปพูด ที่สนามกีฬาไทยดินแดง วันนั้นก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะเชื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใช่ไหมใช่ หลังจากนั้น เขาก็ ก้มลง แล้วก็เลียน้ำลายที่เขาถมขึ้นบนฟ้า เพราะเขาพูดเท็จ แล้วหลังจากนั้นเรื่อยมาจนกระทั่ง เราเห็นเขาจะเอาเรื่อง ดินแดนเข้าประชุมสภา วันนั้นเราไปประชุมกันหน้ารัฐสภาท่ามกลางการประกาศพรกฉุกเฉินผมยังจำได้ว่าวันนั้น เขาไม่อนุญาตให้เราใช้ไมโครโฟนเราต้องใช้โทรโข่งใช่ไหมใช่พี่น้อง เราไปแสดงพลังให้เขา เมื่อแสดงพลังให้เขาเขาเห็นพ่อแม่พี่น้องมากันเป็นพัน เขาถึงต้องเลื่อน เห็นหรือยังพี่น้อง เขาเลื่อนด้วยการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณา จำได้ไหมพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็รอดูว่าเขาจะทำอย่างไร ก็ปรากฏว่าเขาโกหก พี่น้องซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนซ้ำซ้อน ถ้าเขาจะโกหกเรื่องส่วนตัวของเขาที่ราบสิบเอ็ดเราไม่ว่า แต่เขามาโกหก เรื่องของแผ่นดิน ตรงนี้ต่างหากที่เรายอมให้ไม่ได้ เมื่อเรายอมให้ไม่ได้ เราก็ต้องออกมา ที่น่าเสียดาย คือพี่น้องอดีตพี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปัตย์ ที่ร่วมกันสู้กับทักษิณชินวัตร ยังแยกแยะไม่ออกระหว่างการสู้เพื่อหลักการและการสู้เพื่อตัวบุคคลใช่ไหมใช่พี่น้อง ผมนึงบอกว่าพี่น้องพันธมิตรที่นั่งอยู่ที่นี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้และที่นั่งดูจอทีวีอยู่ที่บ้าน คือมนุษย์ ที่ประเสริฐ ทำไมถึงเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ ที่ประเสริฐเพราะว่ามีปัญญา และอยู่กับปัจจุบัน เราไม่ได้อยู่กับอดีต อดีตที่ว่าอภิสิทธิ์จบออกซฟอร์ด อภิสิทธิ์มาจากตระกูลเวชชาชีวะมีพ่อเป็นหมออภิสิทธิ์หน้าตาดีเราไม่เคยอยู่กับอดีตใช่ไหมใช่ เราอยู่กับปัจจุบัน ว่าอภิสิทธิ์ได้ทำอะไรที่ทำให้ชาติบ้านเมืองเสียหายบ้าง เมื่อเสียหายแล้ว เราอุตส่าห์เตือนสติเขา เราให้โอกาสเขาหรือเปล่า เราให้เขาตั้งไม่รู้กี่ครั้ง อาจารย์เทพมนตรีคุณปานเทพพัวพงพันธ์ก็ให้โอกาสเขาบอกเขาว่าที่คุณทำไปนั้นไม่ถูกต้อง แต่ ความที่เขามีอัตตาสูง เขาหลงตัวเอง เขาไปคิดว่าคนอย่างเขานั้นทำอะไรก็ไม่ผิด แล้วเขาก็ไปคิดว่าคนอย่างเขานั้นถึงทำผิดแต่เขาจะใช้โวหารของเขาใช้หน้าตาของเขามากล่อมพ่อแม่พี่น้องให้เห็นด้วยกับเขาแต่เขากล่อมได้เฉพาะคนที่ไม่มีปัญญา หลายหลายเรื่องที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ทำลงไป วันข้างหน้า จะถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ แล้วพวกคนซึ่งสนับสนุนนายอภิสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ทั้งที่อยู่ในวงการสื่อมวลชนออกมาโต้แทนออกมาใส่ร้ายพวกเราเพื่อช่วยนายอภิสิทธิ์ วันนั้นคนพวกนั้น จะต้องมีทุกข์อยู่ที่ใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ว่า ผมเชื่อ ว่าคนพวกนั้น บางส่วน จะไม่รู้สึกอะไร เพราะสันดานดิบของเขาเป็นคนเช่นนั้นอยู่แล้ว พี่น้องครับ วันที่ทักษิณชินวัตรเป็นประธานทำบุญอยู่ในวัดพระแก้ว วันนั้นพวกเราลุกขึ้นมาเพื่อประท้วง ผมเป็นคนเอาภาพอันนี้ออกโทรทัศน์ช่องเก้าคนแรก บรรดานักสื่อมวลชน ที่เฉลียอภิสิทธิ์อยู่ทุกวันนี้ ถามว่าวันนั้นคุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหน คุณมุดอยู่ในรูตรงไหน แล้วคุณมุดรูอะไร เอาตายละเดี๋ยวหาว่าพูดกำกวมอีก สอง วันที่ทักษิณชินวัตรเสนอโผโยกย้ายแต่งตั้งนายทหารเข้าไป แล้วก็ยังไม่มีการโปรดเกล้าออกมาเป็นเวลาอาทิตย์เมื่อนักข่าวไปถามพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรพลเอกชัยสิทธิ์พูดว่า นายกเสนอชื่อไปแล้วใครจะกล้าเปลี่ยน ใช่ไม่ใช่พี่น้องจำได้ใช่ไหม วันนั้น <coughs> ถ้าผมจำไม่ผิด พรรคประชาธิปัตย์ ออกมาโจมตีด่าว่านายทักษิณชินวัตร ทุกเรื่อง ว่าจาบจ้วง ละเมิดพระราชอำนาจ วันที่เสนอแต่งตั้งผู้ว่าสตงคนใหม่ ทั้งทั้งที่ การปลด คุณหญิงจารุวรรณเมนทกานั้นก็ยังไม่มีการโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่ง การเสนอผู้ว่าสตงคนใหม่ก็เลยถูกแช่แข็งอยู่ในสำนักพระราชวัง คุณนายทักษิณก็โดนตำหนิติเตียนอีกและหนึ่งในบรรดาที่ตำหนิติเตียนหนักที่สุดก็คือพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวหานายทักษิณว่าจาบจ้วงละเมิดพระราชอำนาจกระทำอันมิบังควร พี่น้องครับ เวลาผ่านไปเหมือนโกหก เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ปี นายอภิสิทธิ์ บังอาจ ลุกขึ้นมาประกาศ ว่าจะยุบสภาวันนี้วันนั้น โดยที่ตัวเอง ยังไม่ได้ รับสนองพระบรมราชโองการในการยุบสภาเลยแม้แต่นิดเดียวพี่น้อง เรื่องนี้มีคนพูดอยู่เยอะแต่ผมจะพูดซ้ำ นายอภิสิทธิ์บอกว่าตัวเองเป็นคนที่ยึดถือหลักนิติรัฐ สนธิโดนยิง นิติรัฐของคุณหายไปไหน ถ้าคุณยึดถือหลักนิติรัฐ คุณก็ไม่ต้องประกาศอะไรทั้งสิ้น คุณต้องรอหลังวันที่เก้าที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณากฎหมายลูกสาม กฎหมายใช่ไม่ใช่ ถ้าคุณยึดถือหลักนิติรัฐจริงและถ้าคุณไม่ได้โกหกหลอกลวงประชาชนเหมือนที่คุณเคยชินในการโกหกหลอกลวง คุณก็ต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิพากษาออกมาว่ากฎหมายลูกสามฉบับนั้นถูกต้องตามกฎหมายเมื่อถูกต้องตามกฎหมายแล้ว หลักนิติรัฐของคุณชัดเจนแล้วโปร่งใสแล้วคุณค่อย ยื่นเรื่องขอยุบสภาเข้าไป สู่พระบรมมหาราชวังถูกไม่ถูกพี่น้อง มันต้องเป็นเช่นนี้ และเมื่อมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาแล้วคุณค่อยให้กกต.เขาตัดสินว่าจะให้เลือกตั้งกันวันไหนถูกไม่ถูกพี่น้อง แต่คุณไม่ได้ทำเช่นนั้นเลย คุณมาแล้วคุณประกาศ ว่าคุณจะยุบสภาวันนี้ ผมถามว่า สิ่งที่คุณด่าว่านายทักษิณชินวัตรนั้น คุณก็ทำเหมือนที่ทักษิณชินวัตรทำทุกๆประการ ทุกๆประการพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วการกระทำเช่นนี้ ถ้าเราดูให้ลึกซึ้ง ลงไปอย่างลึกๆมันสะท้อน มันสะท้อนถึงจิตใจที่แท้จริงของนายอภิสิทธิ์ ในเรื่องของความจงรักภักดียังปฏิเสธไม่ได้เลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว นายอภิสิทธิ์คือคนที่เข้ามาท่องเป็นแค่นะโมตัสสะจงรักภักดีนะโมตัสสะนิติรัฐนะโมตัสสะความยุติธรรม ทำได้เพียงแค่นี้ คือลมปาก ที่ออกมา ซึ่งลมปาก นายอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้ต่างโปรดสังเกตผมใช้ภาษาที่สุภาพลมที่ออกจากรูทวาร พี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้เอาแค่สั้นๆไม่นับถึงความผิด หรือการที่เขาไม่ได้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาบ้านเมืองย้อนหลังไปตั้งแต่วันแรกเข้ามาจนกระทั่งปัจจุบันชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยไม่มีใครดีขึ้น มีแต่เลวลงค่าครองชีพมีแต่สูงขึ้น มีแต่พวกเขาร่ำรวยจากโครงการต่างๆมีแต่นักการเมืองเท่านั้นที่รวย พ่อค้าในทุนรวยแต่ประชาชนทั่วไปยากลำบากนายอภิสิทธิ์ บอกว่า พวกเรา มาโหวตโน คุณอยากได้ ทักษิณกลับมาหรือยังไง พี่น้อง คำพูดนี้ พูดเหมือนกับปากตัวเองเป็นริดสีดวง ไม่ได้หยาบนะพี่น้องไม่ได้หยาบ ใช่ไหมพี่น้อง ทำไมถึงพูดเช่นนั้น นายทักษิณจะกลับได้ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนจะเลือกนายทักษิณหรือเลือกนายอภิสิทธิ์ใช่ไม่ใช่พี่น้อง ถ้านายอภิสิทธิ์ เลือกเส้นทางที่เดินไปสู่สวรรค์ ทำงานเพื่อส่วนรวม เพื่อคนจนจริงๆเพื่อคนชนชั้นกลางจริงๆไม่ใช่เพื่อในทุน ทำไมนายอภิสิทธิ์จะต้องกังวลกับคำว่าโหวตโน ถ้านายอภิสิทธิ์เป็นนักการเมืองมีคุณภาพ พิสูจน์ชัดว่าไม่ยอมให้นายสุเทพเทือกสุบรรณมาครอบงำพิสูจน์ชัดว่าไม่ยอมให้พรรคภูมิใจไทยมาใช้นายอภิสิทธิ์ตีตรารับรองในการโกงชาติโกงบ้านโกงเมือง ถ้านายอภิสิทธิ์สามารถทำเช่นนั้นได้และนายอภิสิทธิ์ออกมาปกป้องสถาบันอย่างจริงจังแล้วจัดการกับคนที่เผาบ้านเผาเมืองอย่างจริงจังพี่น้องครับมันจะมีโหวตโนได้หรือเปล่าล่ะ มันก็ไม่มีใช่ไม่ใช่พี่น้อง ที่มันต้องมีโหวตโนเพราะวันนี้นายอภิสิทธิ์มายืนแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่บนเวทีให้เราเห็นว่านายอภิสิทธิ์แท้ที่จริงแล้วมีสังขังเต็มตัว อันนี้ไม่หยาบนะ ไม่หยาบนะ ใช่ไม่ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว โหวตโนที่เกิดขึ้น ก็เพราะว่า คนที่เราเคยหวังว่าจะเป็นหัวหอกในการปฏิรูปทางการเมืองหรือว่าแสดงพฤติกรรมทางการเมืองที่เหมาะสมมีศีลมีธรรมคือคนอย่างนายอภิสิทธิ์นั้นล้มเหลวโดยสิ้นเชิงทำให้เราไม่สามารถจะพึ่งเขาได้ เมื่อเราพึ่งเขาไม่ได้เรามองไปอีกทางเราก็เจอนายทักษิณชินวัตรเรามองอีกทางเราก็เจอนายเนวินชิดชอบเรามองไปอีกทางเราก็เจอนายบรรหารศิลปอาชาเรามองไปอีกทางเราก็เจอสนั่นขจรประสาทเรามองไปอีกทางเราก็เจอแต่หมาขี้เรื้อนและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย เราไม่มีทางเลือก เราก็เลยต้องออกมาโหวตโน เมื่อโหวตโนแล้ว เรากำลังสั่งสมพละกำลังพลพรรคที่เห็นด้วยกับเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นธรรมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแต่ถ้าเห็นด้วยกับตรรกะและเหตุผลของเราก็มาร่วมกันโหวตโนเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว นายอภิสิทธิ์ ก็ต้องสู้กับนายทักษิณ และถ้าสู้นายทักษิณไม่ได้มันเป็นปัญหาของนายอภิสิทธิ์ใช่ไหมใช่ เพราะว่าตัวเองทำตัวเองใช่ไหม เมื่อตัวเองทำตัวเองแล้ว มาพานพโลโพเกมาหาเรื่องพวกเรา มาใส่ร้ายพวกเรา ผมพูดตั้งแต่เมื่อวานพี่น้อง บอกว่าพวกนี้เข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าการใส่ร้ายสนธิ แล้วการโค่นสนธิล้มจะทำให้กระบวนการพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกระบวนการโหวตโนมันล้ม อันนี้เป็นการ ทำความคิด ที่ค่อนข้างจะโง่แล้วเดินทางต่อไปก็จะเป็นขบวนการที่ทำให้พวกเขาเรือหายใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องครับ ผมเคยพูดกับพี่น้องมาแล้ว คนโบราณพูดอะไรไม่เคยผิด กระท้อนนี่ยิ่งทุบยิ่งหวานใช่ไหมพี่น้อง กระท้อนใบนี้เนี่ยถูกทั้งทึบทุบทั้งใช้เท้าคลึง นะฮะมาตั้งแต่สมัยนายทักษิณชินวัตรแล้ว ยิ่งหวานมากกว่าเก่า วันนี้นายอภิสิทธิ์ก็เลยออกอาวุธทุกประการ อีองอีแอบหลายคน ที่แต่ก่อนใส่หน้ากากพันธมิตรวันนี้พอถอดหน้ากากออกมาเอากลายเป็นปีศาจตัวจริง ไม่กระเทือนพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องกังวล ถ้าพี่น้อง ไม่ศรัทธาแล้วเชื่อมั่นในผมหรือในแกนนำพันธมิตรหรืออีกหลายๆคน ที่มามีส่วนร่วมในการนำพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องมา พี่น้องไม่ต้องฟัง แต่ถ้าพี่น้องมีความศรัทธาเชื่อมั่น พี่น้องต้องหนักแน่น เพราะว่าผมไม่ต้องการออกมาทะเลาะเหมือนเด็ก กับคนที่ไร้ราคาและกับสุนัขขี้เรื้อนทั้งหลาย เพราะวันนี้ วันนี้ ผมจะเดินหน้าปฏิรูปการเมืองและเดินหน้าส่งเสริมให้คนไทยโหวต โหวต โหวต ขอบคุณครับพี่น้องครับ